สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณกำลังดู แอมโต้ Channel อยู่นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลองเล่น Nakroth ตัวเดียวจาก rank Platinum ไป rank Con นะครับเรามาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับและก็ผมจะใช้เวลานานกี่วันในการขึ้นนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแรกเลยตั้งแต่ rank Platinum นะครับเป็นการเก็บแต้ม7เกมแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่เราไปดูกันเลยในเกมแรกนะครับว่าเราจะเจออะไรเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมในเกมกันเลยครับผม ไม่ว่าคุณจะเป็นกองเชียร์หรือกองแช่งคุณสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยว เรามาดูตรงนี้ก่อน เหมือนแบบว่า เหมือนเขาจะเป็นบอทหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาโล่ใหม่หมดเลยถ้าเกิดเป็นคนแล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่คิดว่าเป็นบอทแต่ว่าส่วนมากนะแรงประมาณนี้ถ้าเจอแบบนี้ส่วนมากจะเป็นบอทนะครับแต่เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ไปกัน เฮ้ยแวน โหมีอลิสด้วย ตีสด ตีสดงดเซน แต่ครับ เราเล่นเพื่อชนะครับเราจะตีบ้านอย่างเดียวเราจะไม่เน้นคิวนะครับโอ้โห ตายแบบนี้ตายแน่นอน เฮ้ยแวน ทำไมเอ็งช่างกล้าขนาดนี้นี่มัน 13 14เลยนะเนี่ย โอ้โหเราบัตเตอร์ไฟเข้ามาแบบนี้ เรียบร้อยครับเหลือลิสตัวเดียวลิสอยู่ตรงนู้นนะ ฆ่าเขาก่อนครับ นี่ผมบอกว่าเล่นเพื่อจบนะเนี่ยไล่ฆ่าเฉยเลย โอเคครับหมดตี้ น่าจะจบได้แล้ว เฮ้ยฟอสคิวอะ แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ฆ่ามันขึ้นกำปั้นนะเรา assist ขอ mega หน่อยละกัน น้องๆ ขอ mega หน่อยเรียบร้อยได้ mega หรือเปล่า โอ้โหเราเกมนี้เราได้ mega kill ครับเกมแรกของเราเราก็ได้ mega kill เลยนะ ชนะครับเกมแรก ก็อย่างที่ผมบอกนะครับน่าจะเป็นบอทนะอีกฝ่ายเพราะว่า ดูจากการเล่นแล้วไม่น่าจะเป็นคนนะครับ โอเคครับเรามาดูเกมที่2กันเลย เกมเมื่อกี้ผมหยิบพลังแฝงไปผิดครับเดี๋ยวผมจะเอาพลังแฝงอันนี้ไปนะ เนี่ยใช้ Recovery Plus แทน ไอ้ลูกแช่แข็งนะครับ เฮ้ยอลินหลบก่อน เฮ้ยโอ้โหฟิกเกอร์หลบ นี่ไงโดนลุมไปดิ เฮ้ยดึงแม่นด้วยว่ะแก๊ก โหรอด
ก็มาดิครับ
เฮ้ย โอ้ได้อยู่ โอ้บัสนี่มัน 1-5 เลยนะเพื่อน อุ้ยโอ้โห แม่นจัดๆครับจังหวะนี้ แอบหรือแอบดูที่เหลี่ยมเดิมเหลี่ยมเดิมเลยว่ะเตียวเซียน เรียบร้อยครับ อุ้ยบัสอย่า โอ้โหรอดไปดีครับเขาอันติใส่คลิป เนี่ยเห็นป่ะแพนด้าอยู่บนอะถ้ามาเนี่ยชนะเลยอะ เอาก็ตายนึกว่าจะหนีไปแล้วไม่หนีก็ตาย วิโอ้โหแม่นอีกแล้ว ปึ๊บได้มา1ศพไปแล้วครับ โอ้เกือบตาย โอ้ย คิ ว่าไงบัส อ้าวบัสไม่กล้าสู้ครับถอยแบบนี้ ตีบ้านครับปล่อยเขาบวกกันไป เราเล่นเพื่อชนะครับ เราเล่นเพื่อเก็บดาวเราต้องไปคอนให้เร็วที่สุดนะครับเรา จะไม่เซาซีกับการบวก นี่คือเกมที่2ครับโอ้ damage 40% เนี่ย เอาว่ะโคตรเอาครับ ฆ่าไป12ตัวเลยเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม เกมนี้ เฮ้ย รู้นะว่าโดนลิง รู้นะว่างัดโดนเมื่อกี้ ขอฟาดหน่อย อย่าบอกว่าไม่ตาย นี่ไงล่ะได้2เลย
Hello, motherfucker.
โอ้ยโอ้ย ไงดียังไงดี ยังไงดี โอมาเปิดแล้วโอมาเปิดแล้วขอหน่อยละกัน ไวโอเลต ไม่มีเพื่อนช่วย นี่ไงเอาแวนไปอีกตัว ไวโอเลตกดเกิดครับ ฆ่าเขา เฮ้ยซานิสโดนเคาะ อ๋อไม่น่ากดอันติเลยน่าจะกดหนีมาเลยครับ ไม่เป็นไรครับพลาดนิดหน่อยเอาใหม่ครับ โหตายว่ะ เอาคืนให้แล้วเพื่อนเอาคืนให้แล้วเพื่อน นี่ไง1 รุม 3ไปดิ1 รุม 3ไปดิไปโอ แตก triple kill สานิตเพื่อนเคาะเรา ได้สานิตแล้วขอฟาดหน่อยโอ้โหแม่นเป็นไงล่ะอย่างกระตาทิพย์บอกเลยลิง นายไม่สามารถหลบเราได้หรอก เอ๊ะยอนเฮ้ยโอ้โหโดนไบโอ เอา2เลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ จบได้หรือยังเนี่ย โหยโอเกิดว่ะ เงียบๆไว้เงียบๆไว้ เห็นนะตรงนี้ ว่าโดดมานะเห็นใน minimap ครับ อุ๊ยโดนเคาะ เอาก่อนเลยแล้วกัน ไปครับจบเลยดีกว่าเขาตาย3แล้วเขาเหลือแค่2โหแวนเลือดน้อยเลือดน้อยแต่ห้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เลือดหรือหางอึ่ง เฮ้ยแวน AFK เหรอ AFK เหรอเพื่อน เฮ้ยมันหลอกว่ะมันโอ้โหมันหลอกซื้อเรา มันล่อซื้อเรา เสีย ulti เลยเมื่อกี้ตกใจกดโดน ulti อ้าวลิงโอ้โหเดินแบบนี้เอ้ยสานิตยา ขอฟาดอ๋อ เดินให้มันทุบตายฟรี ไม่เป็นไรครับจบแล้ว โอเคครับเกมนี้ผลงานเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือค่า19ตาย2อะไรประมาณนี้โคตรโหดนะครับโหดกับแรงแพทอ่ะ เข้าสู่เกมที่4ครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอ้โหเจอไบค์ว่ะเกมนี้ รู้สึกแบบว่าตอนนี้ไบค์เกลื่อนเซิร์ฟมากเลยครับมองไปเกมไหนก็เจอแต่ไบค์เนี่ยเห็นป่ะไบค์2ฝั่งใน rank Platinum เนี่ยก็คือ ผมคิดว่าถ้าขึ้นไป rank Diamond เนี่ยน่าจะไม่มีใครเห็นไบค์อีกแล้วนะครับน่าจะโดนแบนทุกตาเลยเพราะว่าผมนี่แหละจะเป็นคนแบน เพราะถ้าผมไม่แบนผมก็จะไม่ได้เล่นนาคอส jungle นั่นเอง โอ้โหจบเลยแบบนี้ เกมนี้เราเป็นพระรองครับเราปล่อยไบค์เขาเป็นพระเอกไปนะ ดูสกอร์ผมดิ 7-4-7 ก็ ให้ไบค์เขาฟาร์มครับเกมนี้ ต้องหลบทางให้เขา โอ้ไม่มีไฮไลท์สวยๆให้ดูเลยอ่ะจริงๆมันมีนะแต่ผมไม่ได้ตัดมาไฮไลท์สวยๆเนี่ยเพราะว่า ส่วนมากก็ให้ไบค์เขาเล่นไปครับเกมนี้ เอาแล้วตอนนี้เกมที่5ครับ ตอนนี้อยู่ rank Platinum 1แล้วนะ เราจะไป Diamond แล้ว เนี่ยครับ มาอีกแล้วไบค์โอ้โห เกลื่อนเซิร์ฟเลยตอนนี้ อ้าวเลือดน้อย สวัสดีครับ แตก แช่อุ้ยโอ้โหโดนแช่ ตายไหมเนี่ยไม่ตาย เอามาตัวหนึ่ง ไปแล้วครับ เลเตอร์ จับมัน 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 งามไส้บอกเลย โอ้อย่ามาไล่พี่น้อง เองวิ่งทันนาคอสเองคือแบบสุดๆแล้วถ้าเองวิ่งทันพี่อะ นัวเนียจังหวะนี้ฟาดแตกหนึ่งแตกสอง ซุปดันคือเราเห็นนะ โอ้ กดเกิดกลับมานัวกันอีกแล้ว นี่ไงแหละสองคน ต้องคอสคิวแล้วป่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะเขา reset เฉยเลยเนี่ย นี่ไง โอ้โห triple kill จริงๆมันต้อง mega kill ไปแล้วอ่ะ จบครับ เราไม่ต้องยื้อให้มันเสียเวลาเรารีบเล่นรีบเก็บดาวรีบไปคอนครับผมรีบ ออกมาออกมาออกมา เลเตอร์จับมันจับมัน เกือบตาย โอ้โหเขาเกิดก่อนนะเราจบไม่ทันน่ะ โอ้โหหางานให้กันอีกแล้วไบร์ททำไมนายไม่มารวมละเพื่อน เรียบร้อย เขาตายไปหนึ่งตายไป สองโอ้โห อย่างนี้ก็จบครับ เฮ้ย ลาวิวไม่ตายได้ไง ฆ่ามัน ตีบ้านไปดิจบครับ เกมที่5ของเราโหสวยงามบอกเลย ชนะรัวๆ13 2 4โอ้โหตบไก่แรงแพท damage แค่ 26% เข้าไป17 ครั้งอะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะ เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยทีมต้องการ fighter เพื่อน อีไม่มี support อุ้ยมาหลอดมา ขอ ฟาดงวงฟาดงานหน่อย โอ้ยโอ้โหฟาดไม่โดนไบค์อันตยา นายลิงไม่โดนเราเหรอเพื่อนนี่ไงไบค์โอ้โหโดดมาตายเฉยเลย อุ้ยโอ้โหเกือบตายเอง เอ้ยไอ้บอดัมตัวเมื่อกี้นี่หว่า ที่มันปล่อย carry กับ mage ตายอ่ะนี่ไงล่ะอุ้ยโอ้โห อมโดนได้ไง ปล่อยมังกรครับเพราะว่าเราจะบวกแล้ว เราตายไม่ได้ครับถ้าเราตายเราจะไม่ได้ปล่อยขอฟาดงวงฟาดงานหน่อยโบ๊ะอุ้ยไม่ตายอีกแล้วอะไรวะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ บอกเลยสถานการณ์สร้างวีรบุรุษครับ เสียผมคนเดียวได้มาถึง5เอ้ย2คนกับแพนด้านี่วะ เรียบร้อยครับ35% damage เราไปดูเกมต่อไปเลยดีกว่า และนี่คือเกมที่7ของเราแล้วนะครับเป็นเกมสุดท้ายถ้าจบเกมนี้ได้ผมจะไปจบที่ rank Diamond โอ้โห เซต item เซตไหนดี DF Killer โอ้โหลงมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย น้องเขาเก่งครับแต่ ช่วงนี้ก็ห้ามหันกันโหดครับก็อย่างนี้แหละก็ตกมาบ้างอุ๊ย เซต item จอยเท่ากับไก่น่าใช้มากเลยอ่ะขอใช้หน่อยละกันนะครับ หมื่นแล้วละไอ้บ้าเลย ลาวิว นี่ไงไวโอเลตเราล้างแค้นให้นานแล้วนะเพื่อน เคลียร์ creep ครับเตรียมตัวตีบ้าน เฮ้ยตัวโล่มาทำไมเนี่ย อุ้ยอุ้ยโดน damage เหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะไม่โดน โอ้ไบดันป้อมบนอยู่งั้นเราขอ buff ฟ้านะเพื่อน นี่ไงล่ะ เฮ้ยคิกซี่มาทำไม last shot ฟาด อ๋อ skill หนึ่งไม่ไป โอ้โห เกมนี้มันนัวเนียบ่อยจังว่า หนึ่งศพครับสองศพแล้ว โตโร่ตายเหลือไบตัวเดียวเรียบร้อยครับ ลาวิว นายควรถอยตั้งนานแล้วป่ะ เฮ้ย โหดักทางนึกว่าจะไปทางนู้น โอเคยังได้อยู่ โอ้โห มาหลอดเติมสวยจัด เอาสิครับจังหวะนี้ มาอีกแล้วว่ะโตโร่ก้างของคอสุดๆเลย ซี่งัดไม่โดนไม่เป็นไร เราเชื่อว่านายแตก เกมนี้นัวเนียมันมาก ไบ โห ไม่ได้เหรอ อ้าวเราไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ ห้าวนายห้าวเหรอ นี่ไง งัดโดน carry เต็มเต็ม แตก3ตัวเรียบร้อยครับหมดตี้ แบบนี้แล้วก็จบบ้านนะครับ การันตีดาว ขึ้น Diamond 100% นะครับ เกมนี้ เรียบร้อย โอ้โห ฆ่าไป13ตัว บอกเลยว่าไบไม่ได้เกิดอะสกอร์ 1-5 เนี่ย แต่เราไป กลับไปคำนวณ rank เราดีกว่านะครับ ว่าเราจะไปจบที่ตำแหน่ง ไม่ใช่สิ เราจะจบที่ rank อะไรนะครับ แล้วก็มีกี่ดาว ไปครับ ดูอันดับสุดท้าย ไปกัน และอันดับของเราก็คือ Diamond 5 โอ้โห Diamond 5 5 ดาวด้วย เตรียมพร้อมเลยครับ ถ้าผมชนะอีกตาหนึ่งเนี่ย ผมขึ้น Diamond 4 แล้วก็จะไหลยาวๆไป แค่ Diamond 2 แล้วกันนะครับ แล้วก็ แป๊บเดียวน่าจะขึ้น Commander ได้นะครับ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ น่าจะประมาณคลิปที่2 คลิปที่3 เนี่ย น่าจะขึ้น Commander เอ้ย ครับ ประมาณคลิปที่3 คลิปที่4 น่าจะขึ้น Commander ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจให้ผมไปถึงคอนเร็วๆด้วยนะ ทุกคนสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.
Too late now, I remember everything. And how careless we got.